ในรายการในวันนี้ด้วยครับขอเรียนเชิญครับผม
ครับขอบคุณท่านวิชัยราชานนท์
ท่านอาจารย์โยธินหานชินครับ ยกที่หนึ่งครับมุมแดงจากอำเภอเมืองพลมุมน้ำเงินจากอำเภอชนบท พี่น้องชาวขอนแก่นทั้งคู่ครับในพิกัดรุ่นแปดสิบกิโลกรัม คู่นี้ต่อยกันห้ายกครับเพิ่งเริ่มยกที่หนึ่ง ดำเนินเดินหน้าเข้าหาชนบทรายนี้ เจ้าของฉายาไม่มีเกียร์ถอย ผู้ใหญ่บ้านประสิทธิ์ นะครับนักชกจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันรับราชการเป็นผู้ใหญ่บ้าน ส่วนมุมน้ำเงินชนบทอีสานการแพทย์ ปัจจุบันทำงาน ที่กรุงเทพมหานคร
กลับมางานไหมขอนแก่นเพื่อมาชกมวยนะคะถือว่าเป็นวาระชาติเลยทีเดียวค่ะ ชกสามพักสองนะคะ
ยกที่หนึ่งครับ ยังทำอะไรกันได้ไม่เต็มที่ ดูกันยาวๆครับคู่นี้ห้ายกครับ เตะก้านคอโอ้โห ยังบังไม่ได้สำหรับ ท่านผู้ใหญ่นี่ชอบเตะสูง ชนบทอีสานการแพทย์น้ำเงินเดินหน้าเข้ามาต่อยหมัด โอ้โหผู้ใหญ่บ้านต่อยหมัดเต้ามีศอก ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่งยกที่หนึ่งเตะขวา เตะขวาอีกครั้งหนึ่ง เตะขวา เตะขวาเป็นบ้างครับชนบท ชนบทชนบทจ้องหน้า แข้งขวาแข้งขวา ขออภัยนะครับ หมดยกที่หนึ่งครับ นะ รอดูยกที่สองครับ อ่าพี่เลี้ยงอ่าพี่เลี้ยงสองคนนะครับบนเวที
พี่เลี้ยงจะสนุกกว่านักมวยอีกนะคะช่วงนี้นะคะเทรนเต็มที่ล่ะมัดเท้าเข่าศอกออกให้เบิร์ดมาสั่นเออ
<laughs> เอาขอเสียงกองเชียร์มุมแดงเลยครั
ยุดใส่ค่ะมุมแดง
บ มาให้กำลังใจเยอะเลยครับพี่น้องชาวอำเภอเมืองพลจังหวัดขอนแก่น
มุมน้ำเงินได้บันนี้เข้าเจ้าแล้วเขาเบิดแล้วเอาเขาขึ้นเล่าแล้วบันนี้ขอเสียงกองเชียร์มุมน้ำเงินด้วยค่ะ
อ่ะ
มาหลายมาหลายเมารถบัสมาบ่ฮันในเมื่อตามมีว่านขนพี่น้องมาล่ำมือนี้ก็มาเสียนักมวยต่อ คู่ชกคู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะคะเดี๋ยวเราส่งสัญญาณให้นะคะจะได้รันเป็นลำดับลำดับนะคะผ่านมาแล้วเกือบครึ่งทางแล้วค่ะผ่านไปเกือบอัปเดตน่าจะประมาณสิบแปดคู่ถึงหรือยังคะอาจารย์คะ
ตอนนี้คู่ที่สิบแปดพอดี
ป้าข่อยคือซื้อเลขถึงแถวสิบแปด ข่อยว่าเบิ่งถ้วยได้นี่ข่อยเดาเอา
<laughs> อ่ะ คู่ต่อไปเป็นหน้าที่ของ ไนท์เชื่อมจิตสิทธิภูหลวงพบกับเพชรแสงเดือน สอพานทะเล
ป้าดในเชื่อมจิตวสัน
ไนท์เชื่อมจิต
กลับเข้าสู่ คู่ชก วี พี ค่ะในยกที่สองนะคะกรรมการของเราทุกมุมตอนนี้กำลังเก็บคะแนนนะคะ เอาหน้าตาไม่วัดหน้าตานะคะเอาฝีมือฝีเท้าค่ะลูกพี่ออกอาวุธค่ะ
มาดูกันต่อครับยกที่สอง อ่า ถ้าใครชอบผู้ใหญ่บ้านก็มุมแดงถ้าใครชอบชนบทต้องมุมน้ำเงินครับ อ่า อ่าขอ
มันแมนอยู่บ่ เตะกันเรายิ้มเนี่ย ชกมวยมีความสุขนะคะถือว่าเป็นกีฬาที่พี่น้องเราชาวจังหวัดขอนแก่น
ไอ้ขวา มวยคู่นี้อายุถ้านับรวมกันก็ร้อยยี่สิบพอดีครับ อ่าเริ่มเห็นจุดแล้วเริ่มเห็นจุดแล้ว มีศอก เตะขวา ต่อยมาต่อยมา ต่อยมา เตะขวา เตะซ้าย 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 มีศอกมาด้วย เตะซ้ายเตะขวา อ่า ชนบทเดินหน้าอย่างเดียวครับ ชนบทต่อยหมัด ผู้ใหญ่บ้านเตะขวาโอ้ อ่าลุกขึ้นไหวครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้ใหญ่บ้านทีไว้ ชนบทเดินหน้าเข้าหา ชนบทเตะขวาผู้ใหญ่บ้าน มีศอก มวยใหญ่ครับมวยใหญ่ครับแปดสิบกิโลกรัม หนักหนักแรงแรงทั้งนั้นครับ ผู้ใหญ่บ้านชอบ ชอบเล่นสูงของสูง เตะขวา เตะขวา โอ้ มีซ้ำนะไม่มีซ้ำนะครับ หมดยกที่สองครับ
เหลืออีกกี่ยกคะลูกพี่หอดหายกบ่ ถึงแน่นอนว่าสันว่าบ้านวันที่สอง
ยก
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
ยกที่สาม
ออกอาวุธแล้วนะคะหลังจากพบพี่เลี้ยง
ดูดูเป็นตัวอย่างไหมครับดูเป็นตัวอย่างไหม
เน้นๆค่ะ จังหวะการเตะดอกนี้
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงกองเชียร์นะครับ ไม่ก่อเวที สาม
พี่เลี้ยงบอกมัดขวาออกหรือยังมัดขวาออกหรือยัง
วืดไป แยกครับแยกแยก สาม หมดยกที่สาม
กรรมการเช็คความพร้อม
อ่ามุมแดงผู้ใหญ่ประสิทธิ์ มุมน้ำเงินชนบท อ่า อ่า ตอนนี้แลดูเหมือน เป็นงานง่ายของท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์มุมแดง อ่า มาถึงยกที่สี่แล้ว หมดยกที่สี่ อ่ะยกสุดท้าย ท้ายสุดครับ หมดยกที่ห้าครับ
ครับ สำหรับ มวยคู่นี้นะครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญดร.ปรีชาสิริรัตน์ไพบูลย์ อดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาเขตมหาสารคามมอบ เงิน เงินบำรุงนักมวยหมื่นครับอาจารย์ครับ อ่า